สวัสดีครับ ช่องอีสาน ร้อยแปดพันเก้า ก็มาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ หลังจากที่ห่างหายไป อีกระยะหนึ่งครับ บ่สบายครับ แล้วก็ หายแล้วครับ เกือบปกติแล้วครับ กลับมาพบกับแฟนๆอีกครั้งครับ คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ แนวทางหวยรัฐบาลของเวียดนามบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันครับ ช่องของแอดลงเฉพาะใน YouTube ด้วยครับ หากเจอในช่องทางอื่นก็เป็นของปลอมครับ แอบอ้างเอาไปใช้โดยไม่รับอนุญาตครับ ก็กลับมาแล้วครับ มาให้แนวทางหวยฮานอยมื้อนี้กันต่อครับวันที่ 2 กันยายน 2565 ครับ คิดถึง FC ทุกๆท่านครับ ก็ อยากมาอยู่ครับ แต่ว่า มีหลายอย่างครับ ก็เลยบ่ได้ลงให้เบิ่งครับ มื้อนี้ก็พร้อมแล้วครับ เลขเด่นมื้อนี้ครับ 75190 ครับ 75190 วิ่งรูดก็เป็น 7 กับ 5 ครับ 2 ตัวเป็น 7 กับ 5 นะครับ ถ้าตัวเดียวเป็น 7 ครับ เบิ้ลก็5577 7755 ครับ เน้นไปที่ 77 ครับ ชุด 2 ตัวเจาะครับ 70 71 75 79 50 51 54 59 ครับ ชุด 3 ตัวครับ 175 579 910 705 951 ครับ ตัวระวังครับ ตัวระวังตัวกันครับ ระวัง 3 ครับ 34 36 ครับ ถ้า 3 ตัวก็573 537 ครับ เน้นไปที่ 70 71 75 ครับ ครับ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับ คือเก่าหั่นละเบิ่งแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณเด้อครับ ขอบอกอีกครั้งครับ โอ้ยคิดฮอด FC ทุกๆท่านก็อยู่ครับ แต่ว่า มีเหตุจำเป็นหลายประการครับ ก็ บ่มีเวลาว่างอีหลีครับ ครับ ถ้ามักก็ตาม ถ้าบ่มักก็สามารถกดเลื่อนผ่านไปได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับ FC ที่เป็นกำลังใจให้กันโดยดีมาตลอดครับ ครับ ถ้ามักก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเด้อครับ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ให้โชคดี เฮงๆ ปังๆ ครับ สวัสดีครับ